กราบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กูคู่กูคนนะครับบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็มาปะกับลุง Kasem seresak เหมือนก็เหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มารีวิว สะพานขาวนะครับเนาะ มาแอ่วสะพานขาวมาเถอะอ่ะ ปั่นรถถีบมาครับออกกำลังกายนั่นแหละ วันนี้มาแอ่วสะพานขาวก็มารีวิวให้ ตามพ่อแม่พี่น้องได้พอได้ก้อยกันอย่าไปลืมนะครับอ๋อพอก้อยกันไปพอแบบม่วนๆนะครับไม่ใช่แบบ อ่าแปลงหน้าเข่งตาเข่งไม่ใช่เนาะครับ แอ่วกันม่วนๆ อู้กันม่วนๆนะครับ ไปเลย นี่ก็ สะพานขาวครับสะพานขาวทาชมพู เอออันนี้ก็ รู้สึกว่า ดังเหมือนกันเนาะครับเนาะเรื่องสะพานขาวครับ ก็มาแอ่วพอ ใครจะมาแอ่วก็มาแอ่วเนอร์ครับทิวทัศน์ สวยงามดีครับ มีหลายอย่างครับ ทางรถไฟก็มีหิมเนี่ยครับ เข้าสะพานขาวนี่เนาะ โอ้ แอ่วม่วนดีนะครับ <laughs> มาแล้วมาใครปิกนะครับเนอะ เออ มาแล้วมาใครปิกแล้วมาถึงสะพานขาวครับ หลงรักสะพานขาวแอแล้ว ยังอันดอ เปิงก็ไม่ค่อยปีกได้กะ อยู่บรรทัดชมพูนี่มาได้ครับไม่แอวได้ครับ แอวไปอะครับ กำไรของชีวิตเนาะครับ <coughs> พวกกระตังขึ้นไปขุนตาลครับเนี่ย โอ้เนาะเลาะ เลาะห้วยเลาะดอยนะครับ ร้านค้าก็มีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจะมาเปิดเถอะครับเข้ามาเจ้าลงไป นี่ก็เดี๋ยว ชม วงชมวิวนะครับเนาะ นี่ก็ โอ้ คงจะเป็นน้ำน้ำไม่ทาเนาะครับนะครับเนี่ย คงจะแม่นแล้วครับ น้ำไม่ทาน้ำไม่ทา อันนั้นก็ลายพุ่นก็ เป็นสนามกอล์ฟครับ มันไปเขียนว่าใดนะภาษาภาษาอังกฤษครับ <coughs> กัดซันขุนตาลนี่กะโอ้ เขาก็บอก อัน นี่สักจะได้ครับภาษาครับน้อมจะภาษาเฮาแต่ นี่ก็งามอยู่ครับ รถไฟลอดได้ครับ ครับนี่ก็เปิดแปลงบันไดขึ้นนะครับ โอ้ ทางรถไฟครับเรียกว่าขึ้นไปไหน อันนี้ก็ ไปเชียงใหม่ครับฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็ไป หล่องกรุงเทพครับอู้กันง่ายๆเนาะ ไปขุนตาลแล้วก็ข้ามเข้าถ้ำขุนตาลแล้วก็พวกออกลำปางไปพวก ครับอันนี้ก็ ใกล้ๆกันเนี่ยเนาะอันนี้ฝาก นี่ก็คิดว่าเป็น อย่างบอกว่าเป็นโยมอย่างมั้งนี่ คิดว่าคงจะมาเที่ยวมาเอวกันเนี่ยเนาะครับ โครงการ ชลประทานอ๋อ ชลประทานขนาดเล็ก อ๋ออ๋อ พวกก็
ครับเพิ่นก็แปลงคือ หมู่ที่เป็นเกษตรกรนะเนาะครับ อย่าให้ใส่สวนนะครับอย่าให้ยานา ครับทำนาทำอย่างครับ ถ้าติดไว้หมดเกิดไว้หมดนะครับมันก็บ่ดีครับ เกษตรกรก็บ่มีน้ำใจเนาะ อย่างก็แล้วแต่ครับ อย่างก็แล้วกับน้ำกับหนองหมดครับเนาะ มีน้ำมีหนองก็ยังแค่น้อยหนึ่งครับ มันถึงมันถึงดีหมดครับ อะไรๆก็ครับ ครับอย่าให้เสสวนเนาะครับก็ต้องจำเป็นต้องใจน้ำใจหนองนะครับ ถ้าอันก็ มันก็ใจไม่ได้อะครับเนาะอย่างก็แล้วแต่ครับน้ำลูกเดียวครับ
นี่ก็อยู่บนสะพานนี่ดู นะครับน้ำ โอ้งามดีครับ ครับนี่ก็เป็นสนามกอล์ฟไปครับนี่ครับ
สนามนี่ก็กว้างกว้างขนาดนะครับหัวกว้าง เปิดกว้างเป็นกี่ไหลกี่งานกี่วากี่ศอก กี่นิ้วหมูนะครับ กว้างครับ สนามกอล์ฟกัดสัน ตั้งอยู่เนี่ยบ้านทาชมพูนะครับหวดเปิดปุ๊บแถวบ้านทาตรงไผ่พวกนะครับ
แล้วก็ วิวขุนตาลนะครับทางนู้นนะครับ เข้ามานี่ครับเนาะ ก็งามอยู่ครับงามงามดีนะครับใครไม่ได้มาหันก็มาเอวให้เนอะครับ นี่ก็มารีวิวพอนะครับว่า สะพานขาวทาชมพูเป็นอย่างไรห้องครับ นี่ก็ ด้าน ไปเชียงใหม่ครับนะครับ โอ้มีเมฆมีฟ้ามี หมอกนะครับเนาะ ใกล้จะหน้าหนาวแล้วก็เนาะ
ก็ว่าฝนจะตกก็บ่ฮู้เนอะ <laughs> เห็นมีหมอกเห็นมีหมอกมีฟ้า มันคุมดอยคุมอย่างโมดอะครับ
เอาละครับ
พอนี่มันเหมือนกับฝนจะตกเนี่ยแต่เมื่อเช้านี่ก็ตกแล้วกันนะครับ
มาละเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆ
แต่ว่าจะมันจะเลยตกอยู่ก่อนี่ก็ เขาก็ว่าคำหนึ่งเนาะ กาเตียวมานี่ก็บนสะพานนี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันเนอะครับ เหนื่อยเหมือนกันเนอะ พอไปทางใดมันก็งามโมนะครับ พอ ทางวันนั้นพอน้ำมันก็ใสครับ พอทางบนฟ้ามันก็ ก็อ่านะครับมารู้สึกว่าบรรยากาศมันก็ดีอะเนาะ เมื่อเช้านี่ก็รู้สึกว่ามันเย็น อกเย็นใจไผมานั่งอยู่นี่นะครับมันก็ รู้สึกว่าสบายใจดีอะครับ โอ้ ลองมาเอี่ยวพอเถอะเนอะครับลองมาเอี่ยวพอ ว่าไม่เป็นอย่างใดพ้องเหมือนกับที่ลุงว่าแต่ก็เนาะ ครับ ลองลองพอลองพอครับบ่ลองบ่ฮู้นะครับ บ่ลองบ่ฮู้แต่
นะครับตอนนี้ลงมาที่สนามแล้วครับ นี่ก็เจ้ามูครับ โอ้ ร่มรื่นดีครับเนาะ มาตอนเช้านี่ก็รู้สึกว่า อากาศเย็นครับเย็นสบายดี นี่ก็มี สระบัวครับนะมีต้นบัวต้น นี่ก็งามครับดอกบัวออกมาก็ รู้สึกว่าเป็นสีชมพูอะครับเหมาะดีครับ โอ้ดู กว้างขวางดี ครับเปิดปรับปรุงอยู่ครับ ทางเทศบาลเปิดก็ปรับปรุงอยู่ครับ คือเป็นที่เอว อ่าม่วนนะครับเนาะครับ ให้มันได้เอวก็มาเอวฮะครับ ช่วงนี้นะครับเทศกาล การเอวการเที่ยวมันก็ มีแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมาเอว ถ้าไปมาทางท่าชมพูก็ อย่าไปลืมแวะนะครับสะพานขาว ครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ สนุกสนานที่ม่วนนี่แห่งหนึ่งนะครับ ของอำเภอแม่ทาเขานะครับ สนุกสนานดีครับมาแอวกับมาม่วนมางานกันนะครับนี่ตั้งเข้ามาครับ เออ อะไรเนาะครับ นี่ก็เข้าไปพอทางในบุญเอะครับ ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนมาครับ
ครับไว้ทางทางภาษาครับ เอาละครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบตัวเองก่อนเนาะครับการท่องเที่ยวครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็มาเอวมา นี่ก็มาเอวเถอะครับ ไม่ยากครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ กด กระดิ่งครับกดติดตามเพื่อลุง kasem sereesak ด้วยครับ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิว สะพานขาวท่าชมพูนะครับเนาะ มือตันแม่พี่น้องได้พอได้ก้อยกันนะครับ อย่าไปลืมนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่เข้ามาชม มาพอคลิปของลุง kasem seresak โดย ตั้งแต่ต้นจนจบครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ